ทางด้านของหอการค้ายะลานะคะจับมือกับธนาคารออมสินค่ะทำ MOU ในเรื่องของการสนับสนุนและก็ส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะ ที่หอการค้าจังหวัดยะลา นายกันพงษ์ลิ่มกาญจนา ประธานหอการค้าจังหวัดยะลาได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับนายบุญยสิทธิ์อัมพาผู้อำนวยการเขตปัตตานี ธนาคารออมสิน ตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนศักยภาพสมาชิกหอการค้าจังหวัดยะลา ขยายค่ะระยะเวลาของการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจากเดิมนะคะที่มีระยะเวลาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ให้ไปเป็นในเรื่องของการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือมีผลเพิ่มเติมค่ะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามข้อกำหนดและเงื่อนไขในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ นายกันพงษ์ลิ่มกาญจนาประธานหอการค้าจังหวัดยะลากล่าวด้วยนะคะว่าวันนี้เป็นวันดีค่ะที่ธนาคารออมสินสนับสนุนผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะเพื่อภายใต้ เอส เอ็ม อี Clinic ค่ะ ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดยะลาก็เป็นภาคเอกชนที่ให้คำปรึกษาในด้านการค้ารวมไปถึงเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้ทางหอการค้าจังหวัดยะลายังมีแผนที่จะ เปิดให้คำปรึกษาทางด้านของการเงินให้กับพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการที่มีความสนใจ อยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนของธนาคารออมสินจังหวัดยะลา ซึ่งจะดำเนินการนะคะอาทิตย์ละสองครั้ง ทางด้านของนายบุญยสิทธิ์อัมพาผู้อำนวยการเขตปัตตานีธนาคารออมสินก็กล่าวค่ะว่าธนาคารออมสินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้านสิทธิประโยชน์ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าพร้อมกับช่วยแก้ไขปัญหาของชาวบ้านที่มีอาชีพค้าขายแต่ไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนได้ทั้งนี้ก็ยินดีค่ะที่จะเป็นแหล่งเงินทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการในการประกอบอาชีพต่อไปค่ะ